สีเหลืองทุกขบวนนิ้วเด้อ นี่ เอ้ยได้จังซี่ได้จังซี่ ปีหน้าฟ้าไม่ก็ไม่อีก <laughs> บ่ได้ยากดอกท่านกำนันณัฐกร เป็นหัวใจอันทรงโปรดของคุณตาสมัยนะครับ โอ้ยงามงามหลายลาเอ้ยสีเหลือง สีเหลืองอาราม ได้จังซี่ได้ไหมเว้ย ท่านกำนันนั่งได้ไหมล่ะ <laughs> โอ้ยอยากอายุ30 ปีนี่เป็นว่าลองชวน ปีหน้ามาฟ้อนอีกเด้อเสียเหลียง <laughs> พอยังมักแต่ว่า ท่านกำนันณัฐกร
ท่าน การนำของท่านกำนันอัตกรคำภักดีนะครับและคณะแม่บ้านทีมงานของเพิ่นนะครับ ซึ่งปีนี้บ่มีการประกวดกันนะครับ มาด้วยใจ กับซ้อมกับซ้อมด้วยใจมากับมาด้วยใจบ่มีอมิตรสินจ้างต่างๆนะครับ